ท่านผู้มีเกียรติครับ วันนี้เป็นวันซึ่งผมเรียกว่า วันเกษียณวัย เกษมสุข สำราญ กับผมนาย Chula Honwichit รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ วุฒิทางลูกเสือ เอ แอน ที ในการเริ่มต้นเป็นชีวิตเป็นนาย Chula Honwichit คนนี้ ที่เกิดมาท่ามกลางเลือกสวน ที่เรียกว่าบ้านผมก็เรียกว่าสวนมะพร้าว คุณพ่อคุณแม่มีอาชีพทำสวน แต่คุณพ่อคุณแม่สามารถเลี้ยงลูกจนเติบโตมาทั้งหมด สิบสาม คนกับผมเองเป็นคนที่สาม เหตุที่มาเป็นแบบนี้ได้จนถึงวาระวัยเกษียณนั้น เพราะมีแบบอย่าง แบบอย่างที่ผมเห็นมาตั้งแต่กำเนิด แบบอย่างที่ผมเห็นทุกวี่ทุกวัน ซึ่งแบบอย่างนั้นผมจะต้องทำตาม ในเรื่องสวนไร่นานั้น ไม่มีใครเลยมีบ้านผมอยู่กลางสวน สิ่งแวดล้อมน้ำไฟไม่มี แต่คุณพ่อคุณแม่มีภาพนี้ให้เราเห็น และภาพนี้ให้เราเห็น เราประทับใจและเราใฝ่ฝัน สักวันหนึ่ง เราจะต้องทำตามพระเจ้าอยู่หัว แล้วเราโตขึ้น ความฝันนั้นก็เป็นจริง เราเป็นเช่นนี้ได้ เราทำอย่างนี้ได้ เป็นความภาคภูมิใจที่เกิดขึ้นกับตนเอง ในชีวิตราชการนั้น การครองตน ครองคน ครองงาน สามารถดำเนินชีวิต โดยยึด โดยมีคำ มีปรัชญา มีวิธีการที่จะใช้ แต่ผมใช้การครองคนครองตนครองงาน โดยใช้กฎของลูกเสือ คำปฏิญาณของลูกเสือ นี้แหละ ครองตนครองคนครองงานเรื่อยมา เรารักและเทิดทูนในหลวง ในหลวง อยากให้ประชาชน เยาวชน และคนทุกคน มีหลักในการดำเนินชีวิตที่ดี เราก็เลยยึดเอากฎของลูกเสือ คำปฏิญาณของลูกเสือ เป็นหลักในการครองตน ครองคน ครองงาน สิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุด เมื่อจบการศึกษาในระดับสูงสุดที่คุณพ่อคุณแม่ให้ได้ เราเลือกที่จะเรียน ช่างสำรวจ จบที่เทคนิคกรุงเทพ ในการจบมานั้นได้สั่งสมประสบการณ์ทั้งวิชาชีพ วิชาที่เป็นความสามารถที่เราดำเนินตามในหลวง นั่นคือวิชาดนตรี เราทั้งเรียน เราทั้งศึกษาวิชาพิเศษ เราใช้วิชาพิเศษ เพื่อหารายได้มาได้เราเรียน ความภาคภูมิใจที่สุดนั้น เราได้ใช้วิชาดนตรี ในการส่งเสริมการเรียน เมื่ออย่างเยาว์วัย พอจบการศึกษามาปั๊บ ปี สองห้าสองห้า อันนี้ครับ ได้มีโอกาสที่เข้าเฝ้าในหลวง ตอนจบระดับปวส จบมาใหม่ๆ นี่แหละครับ เพราะได้เล่นดนตรีนั่นเอง ตอนนั้นสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทย กำเนิดก่อตั้ง ในหลวงท่าน เมตตาให้พวกเรา สมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยเข้าเฝ้า ที่ท้องพระโรง สวนจิตรลดา เสร็จแล้วท่านก็พระราชทาน เข็มสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทย มาให้ผมได้มีโอกาส ที่จะเข้าเฝ้าในหลวง ตั้งแต่ตอนนั้น เป็นเหตุที่ คุณพ่อคุณแม่ได้หวังไว้ว่า ลูก จบมาถ้ารับราชการ ดังความหวังที่พ่อแม่ส่งเสียนั้น ก็จะเป็น ความภาคภูมิใจ ของพ่อแม่ ของพ่อของแม่และของตัวเรา จึงตัดสินใจ สอบเข้า กรมอาชีวศึกษา ได้มาบรรจุที่ลพบุรี ตรงนี้ แล้วก็เติบโตมา เป็นครูสอน แผนกช่างก่อสร้าง สามสิบ ปี ใน สามสิบ ปีนั้น แยกออกเป็น ช่างก่อสร้าง ยี่สิบ ปี ฝึกฝน ความรู้ของตนเอง จนจบปริญญาโท ด้านคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ จึงฝ่าฟันอุปสรรคบุกเบิก สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นหัวหน้าแผนก ดำเนินการเรียนการสอน ดูแลกำกับ ได้สิบปี หนังสือเรียนเล่มนี้ อาจจะเป็นหนังสือ เล่มแรก ของสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ การโปรแกรมเว็บหนึ่ง อันนี้ก็เป็นผลจากการที่ผมได้พัฒนา บทเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียน ได้มีหนังสือฉบับภาษาไทยได้เรียนกัน ปกติแล้วสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ จะสอนเนื้อหา และมีคู่มือเป็นภาษาอังกฤษ ผมเองผมก็ดำเนินการสอนแบบสองภาษา โดยเน้นภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลัก เป็นผลงานที่ผมทำคศสามเป็นผลสำเร็จนั่นเอง และไม่ได้ส่งขายตามศูนย์หนังสือพิมพ์ทั่วไป ศูนย์หนังสือทั่วไปไม่มี จากการปฏิบัติหน้าที่ ก็ได้ออกช่วยเหลือสังคม อยู่ในจังหวัดลพบุรี ก็ทำหน้าที่ เป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี ได้มีโอกาสเข้าไปเป็นคณะกรรมการ ในยุวพุทธิกสมาคมจังหวัดลพบุรี อันนี้ ซึ่งบทบาทของ ยุวพุทธิกสมาคม ของลพบุรีนั้น ก็เป็นการเผยแพร่ พุทธศาสนา เผยแพร่ หลักธรรม โดยใช้ เขาเรียกว่า ธรรมสัญจรไปตามสถานศึกษาโรงเรียนประถมมัธยมและอาชีวศึกษาต่างๆ ซึ่งกับผมเองก็ได้เข้าไปมีบทบาทเข้าไปช่วยดำเนินการ อยู่กับเด็กๆ ถ้ามีโอกาสแล้ว ก็จะนำคลิปวิดีโอ มาให้ท่านทั้งหลายได้ชมกัน แต่ตอนนี้เอาเป็นสั้นๆว่า นี้เป็นหนึ่งในภารกิจที่ผมดำรงหน้าที่รับราชการ อยู่ท่ามกลางเด็กๆมีความสุข สอนผ้าขาว ให้มีความสวยงาม มากยิ่งขึ้น จากผลการปฏิบัติหน้าที่ ในฐานะที่ ดำเนินชีวิต ครองตนครองคนครองงานโดยใช้กฎของลูกเสือนั้น ได้ดำเนิน รอยตาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าเรื่อยมา จนกระทั่ง ได้มีโอกาสทำผลงาน ได้รับพระราชทานเหรียญสดุดีลูกเสือ ชั้นที่หนึ่ง โดยเข้าพระรับพระราชทาน จาก ในหลวง รัชกาลที่สิบ ซึ่ง เป็นปีเดียว เป็นคราเดียวกับ พระองค์ท่าน ที่ได้เข้ารับพระราชทาน เป็นความภาคภูมิใจในหน้าที่การงาน ในความอุตสาหะที่เราทุ่มเท ให้กับภารกิจของลูกเสือเพื่อน้อมนำเยาวชนให้เป็นคน ดี ตามหลักตามกฎของคำปฏิญาณและกฎของลูกเสือ เกษียณวัยเกษมสุข สำราญ ถึงเวลาแล้ว ที่จะต้อง สุขสำราญ ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาเป็นต้นไป เมื่อช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย ห้าสิบห้า กรมอาชีวะเรา ก็ได้เปิดสอบ รองผู้อำนวยการ ซึ่งขณะนั้น ผมมีวุฒิมีความพร้อม ด้วยความตั้งใจ สมัยตอนทำงานใหม่ๆผมเข้าเรียน ครุศาสตร์บัณฑิตสาขา การบริหารโรงเรียน ก็เลยใช้ วุฒินี้ สมัคร ประกอบวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษา ก็ได้มีโอกาสสอบ พอสอบได้ ก็ได้เป็นรองผู้อำนวยการบรรจุครั้งแรกที่วิทยาลัยสารพัดช่างศรีพระยา ซึ่งเป็นวิทยาลัยที่สอนระยะสั้นอย่างเดียว ทำงานอยู่ได้ประมาณสามปี สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เมตตาให้ย้ายมาอยู่ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษา ลพบุรี จนกระทั่งถึง บัดนี้ สมัยหนุ่มๆนั้น เรื่องของ ทักษะพิเศษ ที่ผู้ปกครองนิยมให้ ลูกหลานของตนเองนั้น ได้มีนั่นก็คือทักษะทางด้านดนตรี ทางด้าน ภาษาอังกฤษ นี่ เป็นวิชาที่ ส่งลูกหลานกวดวิชาเรียนพิเศษกัน ผม ชอบภาษา ก่อนที่จะมี อาเซียน ผมอบรมภาษาอังกฤษสอบไล่ได้ตามโครงการ ประกาศนียบัตรภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร สมัยปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นู่น ก่อนที่พวกเราจะเริ่มเรียน Echo เริ่มสอบ ไอเอลท์ โทเฟล สมัยนั้นยังไม่มีใครนึกเรียน แต่ผมชอบ ผมพยายาม ผมเรียนปีเดียว ทั้งปี จบ สอบได้ได้ สอบหนเดียว ผ่าน ก็กล่าวได้ว่า ผมคาดการณ์ที่จะใฝ่ศึกษาหาความรู้ก่อนใครๆก็ว่าได้ ได้ประกาศนียบัตรภาษาอังกฤษมาสองใบ จาก แคมบริดจ์อีกหนึ่งใบ เป็นประกาศนียบัตรแบบภาษาอังกฤษ แต่ว่าฉบับนั้นได้ใช้งานจนกระทั่งไปวางไว้ตรงไหนไม่รู้ เหลือแต่ฉบับภาษาไทย เรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ไอ ซี ที เพิ่งเกิด ไอ ที ก็เพิ่งเกิด บางคนไม่รู้จักเสียด้วยซ้ำ คนสมัยรุ่นผมนี่แหละ ไม่ค่อยรู้จักหรอก ตอน ตอนนั้นไปปี สี่สอง ไอ ที มีแล้ว ผมพยายาม เพราะผมศึกษาทางด้านคอมพิวเตอร์มาพอสมควร แต่ไม่มีโอกาสได้เรียน ได้รับการสนับสนุน ก็ไปศึกษาจนกระทั่งจบมาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เสร็จแล้วก็ได้มีการเปิดสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศเกิดขึ้น ผมก็เลยได้ไปเป็นหัวหน้าแผนกและก็บุกเบิกสาขานี้เรื่อยมา สิบ ปี จนกระทั่งมาสอบผู้บริหารได้ แล้วก็เป็นผู้บริหารจนกระทั่งถึงบัดนี้ ก็ถึงเวลา ตลอดเวลาระยะเวลา เจ็ด ปี ร่วม แปด ปี ที่เป็นผู้บริหารมา ก็ได้เรียนรู้ทักษะต่างๆ ได้เรียนรู้วิถีชีวิตที่ต่างจากการเป็นครูผู้สอน สามสี่ ปี ที่อยู่ที่อาชีวศึกษาลพบุรีนี้ อยู่กับประชาชน อยู่กับชุมชน ลพบุรี องค์กรองค์กรต่างๆในจังหวัดลพบุรี หากแม้ มีอะไรที่ทำให้ขุ่นเคือง ทำอะไรผิดพลาดพลั้งไปด้วยกายวาจาใจ วันนี้ ผมก็ต้องขอขอกราบขออโหสิกรรมทุกๆท่าน ไว้ณตรงนี้ เกษียณวัยเกษมสุข สำราญ ในวันข้างหน้า หากมีโอกาส ได้รับใช้ ได้เป็นเพื่อนร่วมคิด ได้เป็นผู้ใหญ่ของลูกหลาน ได้เป็นพี่ของน้องๆยินดีและเต็มใจ ทุกๆคน ท้ายนี้ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ดวงวิญญาณสมเด็จพระนารายณ์ เจ้าพ่อสามประการ ดลบันดาลและอภิบาลทุกคน ให้มีความสุขประสบความสำเร็จในชีวิตสมหวังในสิ่งที่ปรารถนา มีโชคลาภวาสนา และมีความปลอดภัยในการปฏิบัติหน้าที่ และ มีความปลอดภัย ในการใช้ชีวิตทุกๆท่านเถิด